สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ วันนี้เราจะมาท้าดวลกันนะครับ ต้องมาดูกันนะครับ ไป24ครับ ไป18เลยครับ ดันอย่างเดียวครับ ไป22ครับ ไป20ครับเขาจะเดินหมากไหนไป14ครับ2เกมนี้เราจะชนะหรือไม่กินครับ เขาแลกมาแล้วนะครับ เราดันไป18ดีครับ เขาแลกมาแล้วครับ เรารีบดันไปครับ จะเดินหมากไหนครับหมากต่อเขาเดินมา20เรากักไปก่อนนะครับ ไป11ครับ เราไป10ครับเพื่อเราจะไปต่อเข้าฮอตนะครับ แลกฝั่งนี้ดีกว่าครับ ไปครับ เข้าครับ ไป22ครับ เขาต่อให้กิน2เลยนะครับ แหม ไปครับ26ครับ เข้าฮอตครับ โอ้เราเข้าช้ากว่าเขาครับ เสียเปรียบเลยครับ อ้าวเขาไม่เข้าครับ เขายังไม่เข้าครับ ไปครับ เข้าไปครับ1ตัว มีเสมอหรือเปล่าครับหมากนี้ มีเสมอหรือเปล่าครับหมากนี้ จะเสมอหรือเปล่าครับหมากนี้ เสมอนะครับหมากนี้ จบแล้วครับหมากนี้เสมอไปครับ เรามาต่อกันด้วยเกมที่2นะครับเกมนี้ ไปครับดันไปครับ เกมที่2ใครจะชนะครับ อุดครับ ไป9ครับ ไป10ครับ หมากเดิมนะครับหมากเดิมไป13ครับ แลกมาอีกแล้วนะครับ หมากเดิมครับ ไป5ก่อนครับ กินครับ เราขึ้นไปกินฟรีดีกว่าครับ จะได้ฟรีหรือเปล่าครับ กินเลยครับ กินครับ ต่อไปครับเราต่อไปครับให้เขาเลือกกินครับ ไป10ครับ เราไปต่อเลยครับ เราเข้าฮอต2ครับ รอบนี้เรามี เหลือ3ตัวนะครับตอนนี้เราเนี่ยจะได้เปรียบครับเกมนี้ หลังจากเกมแรกเราเสมอไปนะครับเข้าฮอตไปครับ รอบนี้ก็น่าจะไม่พลาดนะครับ หมาก2ต่อ3เข้าฮอตครับ เราแลกฮอตไปครับ เรียบร้อยครับกระดานนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็ เสมอ1ชนะ1ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ